บริษัทของเรานะคะมีชื่อว่าบริษัท EatHub จำกัด โดยประเภทของธุรกิจของเรานะคะก็คือผลิตและก็จำหน่ายขนมขบเคี้ยวค่ะ โดยมีฐานะทางกฎหมายนะคะเป็นนิติบุคคล ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ทุนในการจดทะเบียนของบริษัทเรานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านบาท แล้วก็ที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของเรานะคะอยู่ที่ถนนสุขุมวิทกรุงเทพมหานครค่ะ โดยสินค้าและบริการหลักของเรานะคะก็คือขนมขบเคี้ยวแบรนด์ Crunch and Munchip สโลแกนของเรานะคะเคี้ยวเพลินหอมกรอบอร่อยทุกคำ โดยบริษัทนะคะก็จะมุ่งเน้นการผลิตขนมขบเคี้ยวที่มีคุณภาพสูง ใช้วัตถุดิบที่ปลอดภัย แล้วก็ผลิตด้วยกระบวนการที่ได้มาตรฐาน และส่งจำหน่ายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะ โดยออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคค่ะ
โดยขั้นตอนการจัดตั้งบริษัทของเรานะคะ คือ หนึ่ง เราต้องทำการจดชื่อบริษัทเพื่อสำรองชื่อไว้ในการจดทะเบียน และป้องกันไม่ให้ชื่อซ้ำหรือคล้ายกับบริษัทอื่น ตามที่กฎหมายกำหนด โดยดำเนินการผ่านเว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ตามระเบียบกรมพัฒนาธุรกิจการค้าว่าด้วยการจองชื่อนิติบุคคล พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ภาพตัวอย่างนี้ก็จะเป็นใบแจ้งผลการจองชื่อนิติบุคคลของบริษัท EatHub จำกัดของเรานะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือจัดทำหนังสือบริคณห์สนธิหรือแบบบอจสองโดยเพื่อแสดงความตกลงร่วมกันของผู้เริ่มก่อการในการจัดตั้งบริษัทจำกัด โดยในใบนะคะ จะต้องระบุชื่อวัตถุประสงค์ ทุนการจดทะเบียน และรายชื่อผู้ก่อตั้ง เพื่อให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าทราบ แล้วใช้เป็นหลักฐานในการขอจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการประชุมจัดตั้งบริษัท โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง พิจารณาข้อบังคับบริษัทโดยกำหนดข้อกำหนดภายในบริษัทที่จัดทำขึ้นโดยผู้เริ่มก่อการ และผู้ถือหุ้น เพื่อใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการของบริษัทค่ะ
เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการและผู้สอบบัญชี โดยกรรมการจะทำหน้าที่บริหาร และเป็นผู้แทนบริษัทตามกฎหมาย และผู้สอบบัญชีจะเป็นผู้ตรวจสอบงบการเงิน และรับรองความถูกต้องทางบัญชีของบริษัท ต่อมานะคะจะเป็นการกำหนดอำนาจกรรมการ โดยจะระบุขอบเขตหน้าที่และอำนาจของการประชุม จัดตั้งหรือแบบว่าบอจสี่นะคะ ใบภาพตัวอย่างนี้ก็จะเป็นแบบบอจสี่ของบริษัทเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะยื่นคำขอจดทะเบียนบริษัทแบบบอจหนึ่งโดยแนบแบบบอจสอง บอจสาม บอจสี่และบอจห้าต่อมานะคะจะทำการแนบสำเนาบัตรประชาชนของคณะกรรมการและผู้ถือหุ้นทั้งหมด และต้องทำการชำระค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนด้วยค่ะ
หลังจากนั้นเราจะได้หนังสือรับรองของบริษัทและตราประทับของบริษัท โดยบริษัทของเรานะคะ มีสถานะเป็นนิติบุคคลโดยสมบูรณ์ โดยสามารถดำเนินธุรกิจหรือว่าถูกฟ้องได้ และสามารถบริหารทุนได้ตามกฎหมาย วัตถุประสงค์ของบริษัทเรานะคะ คือการผลิตและการจำหน่ายขนมขบเคี้ยวทุกชนิด โดยจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้า มีการส่งออกและการนำเข้าสินค้าขนมขบเคี้ยว พร้อมรับจ้างผลิตและบรรจุสินค้า โอ เอ็ม อี ประกอบกิจการด้านการตลาดและการโฆษณา และการสนับสนุนการใช้วัตถุดิบจากเกษตรท้องถิ่นค่ะ สัญญาที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเรานะคะ จะได้แก่ สัญญาการจัดตั้งบริษัท สัญญาการขายปลีกและการขายส่ง สัญญาการขายออนไลน์ สัญญาการนำเข้าและส่งออก สัญญา โอ เอช เอ็ม หรือรับจ้างผลิตและบรรจุสินค้า สัญญาการตลาดและโฆษณา สัญญาโลจิสติกส์และคลังสินค้า สัญญาตัวแทนจำหน่าย และสัญญาซื้อขายวัตถุดิบกับเกษตรกรท้องถิ่น หน้านี้ก็จะเป็นรูปแบบสัญญาการจัดตั้งของบริษัทเรานะคะ
สัญญาบริษัทระหว่าง บี ทู บี สัญญาการขายปลีกและขายส่ง โดยสัญญาจะได้แก่ บริษัท EatHub จำกัด คือผู้ขาย และ เอ อี ซี คือผู้ซื้อ กฎหมายที่เกี่ยวข้องได้แก่ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ว่าด้วยสัญญาซื้อขาย และพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พศสองห้าสองสอง และนี่ก็จะเป็นรูปแบบสัญญาซื้อขายของเรานะครับ สัญญาบริษัทระหว่าง บี ทู ซี สัญญานำเข้าและส่งออกสินค้า โดยคู่สัญญาของเรานะครับ คือบริษัท EatHub จำกัด เป็นผู้ส่งออกและนำเข้า กับบริษัท สวีทเวิลด์ แอล ที ดี ประเทศจีนเป็นคู่ค้า กฎหมายที่เกี่ยวข้องได้แก่กฎหมายศุลกากร พศสองสี่หกเก้า พระราชบัญญัติอาหาร พศสองห้าสองสอง และประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยสัญญา หน้านี้ก็จะเป็นตัวอย่างใบแนบส่งออกสินค้าทางอากาศและทางเรือนะครับ
การปฏิบัติตามกฎหมายภาษี หนึ่ง ภาษีมูลค่าเพิ่ม กพสามสิบ ภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีที่เกี่ยวข้องกับการขายสินค้าและบริการทุกประเภท โดยบริษัทจะต้องยื่นแบบรายเดือนเพื่อเพิ่มรายงานยอดขายที่มีและยอดซื้อสามารถหักเครดิตภาษีได้ ข้อมูลของบริษัทเรานะครับ มียอดขาย Crunch and Munchip จำนวน หนึ่งหมื่น แพ็ค เอาไปคูณ สิบ บาท เท่ากับ หนึ่งแสน บาท โดย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น เจ็ดพัน บาท ยอดซื้อวัตถุดิบทั้งหมดเท่ากับ ห้าหมื่น บาท คิดเป็น แวต สามพันห้าร้อย บาท โดยสามารถหักลบกับยอดขายได้ ซึ่งการชำระ แวต จริงจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท โดยยื่นชำระ กพสามสิบ ให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติภาษีมูลค่าเพิ่ม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพื่อตรวจสอบกระแสเงินสดแล้ววางแผนการเงิน สอง ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภงดห้าสิบ เป็นภาษีที่จัดเก็บจากกำไรสุทธิของบริษัทหลังหักค่าใช้จ่ายต่างๆ โดยบริษัทต้องจัดทำงบประมาณการเงินประจำปี เพื่อคำนวณภาษีและยื่นต่อกรมสรรพากร โดยข้อมูลของบริษัทเรามีรายได้รวม หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อปี ค่าใช้จ่ายรวม แปดแสน บาท โดยมีกำไรสุทธิทั้งหมด สี่แสน บาท เปอร์เซ็นต์ภาษีอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องหักชำระทั้งหมด แปดหมื่น บาท โดยปฏิบัติตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และมาตรฐานบัญชีที่กฎกำหนดช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ถือหุ้น คู่ค้า และสถาบันการเงิน
สาม ภาษีหัก ณ ที่จ่าย ภงดหนึ่ง ภงดสอง ภงดห้าสิบสาม โดยบริษัทต้องหักภาษีจากเงินได้บุคคลหรือองค์กร ที่จ่ายเงินเช่นเงินเดือน ค่าบริการ ค่าเช่า และเงินปันผล โดยข้อมูลของบริษัทนะคะ ภงดหนึ่ง พนักงานจำนวน สิบ คน มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน หักภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภงดสาม จ้างบริษัทโลจิสติกส์ สองหมื่น บาทต่อเดือน หักภาษี สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หกร้อย บาท ภงดห้าสิบสาม จ่ายปันผลผู้ถือหุ้น ห้าหมื่น บาท หักภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าพัน บาท โดยต้องปฏิบัติตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ช่วยป้องกันความผิดพลาดและการถูกปรับย้อนหลัง แสดงความโปร่งใสทางบัญชี
การปฏิบัติตามกฎหมายแรงงาน หนึ่ง บริษัทเรามีการจัดทำสัญญาจ้างเป็นลายลักษณ์อักษร จ่ายค่าจ้างขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อช่วยจัดการสวัสดิการพื้นฐานให้พนักงานที่ขึ้นทะเบียน นายจ้างและลูกจ้างกับทางประกันสังคม การปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค เราจำเป็นต้องขออนุญาตมีเลข อย.ก่อนจำหน่ายสินค้า และแสดงสินค้าที่ชัดเจนถูกต้องครบถ้วน และบริษัทเราก็มีการรับขอร้องเรียนและชดเชยความเสียหายอย่างเหมาะสม และไม่โฆษณาจนเกินจริง
นโยบายของบริษัทในด้านคุณภาพสินค้าคือ หนึ่ง บริษัทได้มีการคัดเลือกวัตถุดิบที่มีความปลอดภัยและมีคุณภาพ สอง บริษัทเรามีการผลิตภายใต้มาตรฐานสุขลักษณะที่ดี และ สาม บริษัทของเรามีการตรวจสอบคุณภาพทุกล็อตก่อนจำหน่ายให้กับลูกค้าและผู้บริโภคค่ะ นโยบายของบริษัทด้านผู้บริโภค หนึ่ง บนตัวสินค้าเรานะคะ มีการแสดงข้อมูลบนฉลากอย่างครบถ้วนและโปร่งใส สอง บริษัทของเรามีการรับประกันสินค้าและมีช่องทางให้ลูกค้าติดต่อได้สะดวก และ สาม บริษัทเรารับฟังข้อเสนอแนะและข้อร้องเรียนของลูกค้า หากมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อได้ค่ะ
และนโยบายของบริษัทด้านสิ่งแวดล้อมและสังคมนะคะ โดย หนึ่ง บริษัทของเรามีการใช้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถรีไซเคิลได้ เช่น ซองขนมเป็นในรูปแบบซองกระดาษ สอง บริษัทของเรามีการสนับสนุนเกษตรกรท้องถิ่นโดยการรับซื้อวัตถุดิบจากเกษตรกรภายในประเทศ และ สาม นะคะ บริษัทของเรามีการจัดกิจกรรมบริจาคอุปกรณ์การกุศลประจำปี เพื่อช่วยเหลือสังคมกับการประกอบธุรกิจที่ยั่งยืนค่ะ
สรุปนะคะ บริษัท EatHub จำกัดของเรา เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจผลิตและจัดจำหน่ายขนมขบเคี้ยวตามกฎหมายอย่างครบถ้วน ทั้งในด้านการจัดตั้งบริษัท ภาษี แรงงาน และการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ นอกจากนี้เรายังให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพสินค้า ความปลอดภัยของลูกค้า และการรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงการนำความรู้ทางด้านภาษี กฎหมาย และการคุ้มครองผู้บริโภค มาปรับใช้ในการจัดตั้งบริษัทอย่างถูกต้องและยั่งยืน พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ